อยากจะขอให้พวกเรานะคะลุกขึ้นจากโต๊ะทุกคนเลย แล้วมาข้างหน้านี่ให้หมดเลยค่ะ มาเลยมาเลยมาเลยนิดนึงนิดนึงนิดนึงเรามาช่วยเป็นพยานในความเก่งของพวกเขากันหน่อย มาที่รักสองคนนี้ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยที่รักมาที่รักทั้งหลายของข้าพเจ้า มาเลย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 ตัวเองมาเลยมาเลย
พี่
มายืนตรงนี้กันมายืนนี้กัน มายืนนี้กัน จงคนเหล่านี้เราสงสัยว่าเขาจะ
ฮะ ให้โชคดีสุขีเดือนเกิด ที่ประเสริฐไรหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังตั้งใจ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาวเรืองทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ดีๆนะเนื่องจากว่าในเดือนนี้เนี่ยฮะเป็นเดือนเกิดของคนเหล่านี้นะครับก็ในโอกาสนี้อยากจะให้ท่านผู้บริการเขตกกส
ค่ะ พี่วรา
พิวรานะฮะในฐานะเป็นตัวแทนของพวกเราทั้งหมดอวยพรในโอกาสเดือนเกิดเดือนนี้ครับ
เชิญครับ
ครับก็
นะ
ผมในฐานะตัวแท
เดี๋ยวจะละลายหมดแล้ว
นเพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับ ก็ขอใช้โอกาสนี้ อวยพรให้พวกเราที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้จะมีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในที่การงานตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
Happy birthday to you. อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
เดี๋ยวน้องๆก็จะนำเค้กนี้
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน นี่เค้กเอาเค้กมานี่ก่อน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 ช่วยเปิดไฟนิดนึงครับเปิดไฟนิดนึง
ขอเปิดไฟหน่อยค่ะ
เปิดไฟนิดนึงคือเค้กเนี่ย เดี๋ยว
ให้ของคนเกิดใช่ไหม โอเค พี่วราขาอยู่หน้าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะมีของขวัญนอกจากเค้กแล้วยังมีของขวัญจากทางสหกรณ์ให้ด้วยนะคะเรียนเชิญพี่วรามอบของขวัญให้แต่ละท่านเลยค่ะ
ครับ
ให้พอนะ
เริ่มจากใคร
คุณธัญพรแต่ละท่านเลยค่ะคุณธัญพร
เค้กนี่จริงๆเดี๋ยวไม่ยากฮะ
น้องแดงเกิด1 มิถุนา
อ่า
คุณวันลบเกิด7 มิถุนา
อ่า
วิจาร สุมนทา19คุณวินัย20เอกรัตน์21คุณนรคุณ28ค่ะ
โอ้โห
สองท่านไปด้วยนะคะสอง
เดี๋ยวมีใครเกิดเดือนกรกฎาคมบ้าง เดี๋ยวปีหน้าจัดเดือนกรกฎาคม
เมา ให้ผู้หญิงไม่พลาด
ใครเค้กนี่มีจำนวนจำกัด อยากกินทุกคนทำไงพี่หน้อง
เอาว่าเรา
เอารีบกิน
ชูนิ้วมาจิ้มแล้วดูด
คนละที อ่ะโอเคนะขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันเกิดเดือนเปิดนี้นะครับ Happy birthday to you
คือน้องโอมากระซิบบอกว่าจะให้ท่านเขตร้องเพลงเลย พี่วราครั้งที่แล้วร้องตอนจบวันนี้ร้องตอนเปิดหน่อยไหม
เปิดฟลอร์เปิดฟลอร์เปิดฟลอร์เอาจริงแล้วเดี๋ยวจะเอางานจริงแล้ว
เปิดฟลอร์สักนิดหนึ่ง
ผ่านมาพอสมควร
หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงเดี๋ยวเราทุกคนจะช่วยกันร้อง คือ เพลงอะไรก็ตามพอยืนสองคนมันจะกลายเป็นเพลงคู่ทันที
ลองเป็นที่รู้กันว่าถ้าพี่ร้องเพลงงานเลิกนะ เพราะเขาจะกลับหมดแต่เพื่อนน้องจะร้อง
บอจัดเดือนธันวานะ ผมด้วย ผมธันวาผมก็ธันวา ผมก็ธันวา ผมเกิดวันคิดมาก วันคิดมาก
จะเป็นต้องร้องเพราะว่าหน่องบังคับ คนฟังเองก็แล้วกันนะครับคนฟัง ธรรมดาจะร้องเป็นคนสุดท้ายแล้วงานเลิก
ใช่แกร้องคนสุดท้ายเลยวันนั้น มันทุ่มหนึ่ง